ครับคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมนะครับตามหาบุคคลในภาพ ซึ่งมีโอกาสถวายงานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ6ภาพ7ท่านด้วยกันนะครับเนื่องในโอกาสนะครับวันพระราชสมภพ
ค่ะ
2 เมษายน ล่าสุดนะครับก็ถือว่าพบแล้วทั้ง 7 ท่านนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันหน่อยนะครับว่าทั้ง 7 ท่านเป็นใครกันบ้างและปัจจุบันนั้นประกอบอาชีพอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มต้นกันด้วยภาพที่ 1 กันก่อนนะครับภาพเมื่อคุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นภาพที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมสวนสัตว์ดุสิตเมื่อวันที่ 7 มกราคมเมื่อปี 2529 โดยบุคคลในภาพนะครับที่วงกลมนะครับก็คือคุณกฤษชัยยะเป็นอดีตพนักงานองค์การสวนสัตว์ดุสิตนะครับปัจจุบันคุณกฤษก็คือภาพทางขวามือของคุณผู้ชมนะครับส่วนภาพที่2นะครับสมเด็จพระเทพนะครับก็ทรงสาธิตวิธีการปรุงอาหารในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโครงการอาหารกลางวันตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสำนักอ้อที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2531 ภาพนี้เองคุณธนิการครับมี 2ท่านนะครับที่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้สมเด็จพระเทพครับท่านแรกนะครับคือคุณพัชนีพืชมงคลปัจจุบันคุณพัชนีก็เป็นข้าราชการบำนาญในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ที่อำเภอสทิงพระส่วนอีกหนึ่งท่านนะครับคือคุณชอุ่มดุดชาติบุตรนะครับเป็นเจ้าพนักงานเคหกิจเกษตรชำนาญงานสังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอสิงหนครครับซึ่งก็มีโอกาสพูดคุยกับคุณพัชนีด้วยนะครับคุณพัชนีก็บอกว่าสิ่งที่ประทับใจอย่างมากเลยนะครับคือการที่พระองค์ท่านมีรับสั่งให้ใช้คำสามัญชนกับพระองค์ท่านนะครับเพื่อให้ไม่รู้สึกเกร็งจากนั้นพระองค์ท่านนะครับก็ได้หันหลังและให้คุณพัชนีนะครับผูกผ้าคาดกันเปื้อนก่อนปรุงอาหารให้ด้วยพร้อมกับทรงถามด้วยนะครับว่าให้ใส่อะไรบ้างใส่น้ำมันพืชใส่กระเทียมและก็ทรงแย้มพระสวนตลอดเวลาด้วยนะครับคุณพัชนีก็บอกว่ายังจำความรู้สึกที่ได้สัมผัสพระหัตถ์ของพระองค์ท่านได้อย่างใกล้ชิดพระองค์ท่านเองนะครับก็ยังตักผัดผักนะครับที่ปรุงเสร็จแล้วให้กับเด็กๆด้วยคือเด็กๆก็มาตั้งแถวรอนะครับพระองค์ท่านนี่ก็ตักให้ด้วยพระองค์ท่านเองทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นความปลาบปลื้มใจอย่างหาที่สุดมิได้ครับ
ค่ะ ส่วนภาพที่3นะคะก็เป็นภาพที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการการนำเสนอผลงานวิจัยแห่งชาติ 2552 ที่ศูนย์ประชุมบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพนี่แหละค่ะวันที่ 28 สิงหาคม 2552 บุคคลในภาพที่เห็นอยู่นะคะก็คือนายภูวเตศแก้วบุตรดีเป็นอาจารย์โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดโพนชัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะและภาพที่ 4 เป็นภาพที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสำนักงานโครงการพัฒนาพันธุ์กาแฟที่จังหวัดเชียงรายในวันที่ 13 มกราคม 2542 คนในภาพก็คือคุณอารีอาเบกูค่ะก็ปัจจุบันประกอบอาชีพปลูกดอกรักขายรับจ้างทั่วไปอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาคุณอารีนะคะพูดถึงความรู้สึกนะคะที่ย้อนกลับไปตอนนั้นปี 2542 บอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ในไร่กาแฟมีโอกาสได้เฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านก็รู้สึกดีใจซาบซึ้งใจพูดไม่ถูกเลยค่ะซึ่งวันนั้นมีโอกาสถวายเสื้อกับพระองค์ทรงมีรับสั่งว่าไม่ต้องถือตัวก็เลยเกิดเป็นความประทับใจอย่างมากในความเมตตาของพระองค์แต่ปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะย้ายมาทำงานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่ไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลยค่ะ
ครับส่วนภาพต่อไปนะครับภาพที่5นะครับพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังเกาะปูยูที่จังหวัดสตูลนะครับโดยทรงประทับจักรยานยนต์พ่วงข้างพระที่นั่งไปท่าเทียบเรือบ้านเกาะปูยูเมื่อวันที่ 4 มีนาคมปี 2552 บุคคลที่ถวายงานนะครับก็คือเป็นคนขับรถพ่วงข้างนะครับคือคุณนาซาร์มัตตุปัจจุบันก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาที่จังหวัดสตูลครับส่วนภาพสุดท้ายนะครับพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปลูกป่าชายเลนตามโครงการขยายพื้นที่ใหม่ที่ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2542 บุคคลในภาพที่ถวายงานนะครับก็คือคุณเดชาจือเหลียงเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านคลองโคนปัจจุบันคุณเดชาก็ทำอาชีพนากุ้งนะครับคุณเดชาเล่าให้ฟังนะครับว่าตนเองนั้นก็ได้ทำงานเกี่ยวกับการปลูกป่าชายเลนมานานแล้วนะครับมีโอกาสสนองงานรับใช้สมเด็จพระเทพมาตั้งแต่ปี 2540 ส่วนเหตุการณ์ที่เห็นในภาพนะครับก็เป็นครั้งที่สมเด็จพระเทพ ทรงทดลองถีบกระดานเลนด้วยพระองค์เองก่อนที่จะลงจากที่ประทับทรงมีรับสั่งด้วยนะครับว่าขอบใจนะผู้ใหญ่ถือเป็นคำพูดที่คุณเดชาบอกว่าจำฝังใจมาตลอดถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งหลังจากพบบุคคลในภาพทั้ง 7 ท่านแล้วทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็จะนำทั้ง 7 ท่านมาถ่ายทอดความรู้สึกนะครับสำนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระองค์ท่านวันที่ 1 เมษายนนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะก็เป็นความปลื้มปิติของพระสกนิกรนะคะที่มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์ใครอยากที่จะไปพบปะพูดคุยนะคะกับทั้ง 7 คนเนี่ยก็ไปกันได้วันที่ 1 เมษายนนี้ค่ะ
ครับ